หลายคนถามว่าเคล็ดลับผมสวยของก้อยคืออะไรนะคะ Rejoice เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะก้อยจะมาแนะนำ Rejoice สูตรใหม่นะคะ ตัวช่วยผมสวยของก้อยที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะช่วยผมนุ่มสลวยยาวนานถึง2วันนะคะ กลิ่นหอมมากๆ และที่สำคัญเนี่ยตอนสระนะคะฟองอ่ะนุ่มละมุนรู้สึกดีทุกครั้งที่สระเลยค่ะ แต่ตัวที่ก้อยใช้บ่อยมากๆเลยนะคะ คือตัวนี้เลยค่ะ Rejoice Rich เวลาออกไปทำกิจกรรมนะคะ ไม่ต้องกังวลสยบทุกดราม่านุ่มลื่น smooth มากๆค่ะ และที่สำคัญนะคะวันที่ 10 เมษายนนี้นะคะฝากติดตามผลงานก้อยด้วยนะ ก็จะมีผลงานร่วมกับ Rejoice นะคะ ทุกคนไปใช้ Rejoice เยอะๆนะคะ รับรองว่าผมสวยยาวนานแน่นอนค่ะ
It creeps on back to shade my smile.